เชลซีพบสเปอร์สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้าน ชนะทั้ง 5 นัด โดย 2 นัดล่าสุด ชนะแลนส์2-1 ชนะนิวคาสเซิล2-0 สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือน ชนะทั้ง 5 นัด โดย 2 นัดล่าสุด ชนะลูโดโกเรต4-0 ชนะแมนซิตี้2-0 ในการเจอกัน 5 ครั้งก่อนหน้านี้ เจ้าบ้านชนะ 1 เสมอ 4 ในการเจอกัน 5 ครั้งสำหรับทางด้านเจ้าบ้านฟอร์มช่วงหลังดีดขึ้นมาด้วยการเดินหน้าซิลชัยติดตลอด 3 นัดหลังสุด พร้อมเกมรุกเกมรับที่เล่นได้ดีมากขึ้นทำให้เก็บชัยรวม 4 เกมจาก 6 นัดหลัง และไร้พ่ายจากลงสนาม 7 นัดที่ผ่านมา ส่วนทางด้านทีมเยือนฟอร์มช่วงหลังกำลังแรงเมื่อสามารถทะยานคว้าชัยราบ 4 นัดหลังติดต่อกัน พร้อมเกมรุกเกมรับที่ลงตัวและหวังผลได้ทำให้กวาดชัยรวม 6 นัดจาก 8 นัด และพ่วงสถิติไร้พ่าย 8 นัดที่ผ่านมา ในเกมคืนนี้ผมมองดูเลยว่าทางด้านสิงโตน้ำมันครามและไก่เดือยทอง ต่างอยู่ในโมเมนตัมที่ดี และทันกันทั้งขุมกำลังและฟอร์ม แต่ทางด้านสิงโตน้ำมันครามได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน ผมฟันธงต่อเชลซีในราคาปปเพราะผมมองดูแล้วว่าในเกมคืนนี้เชลซียิงขั้นต่ำ2ลูกอย่างแน่นอน แต่สำหรับท่านไหนที่มองต่างหรือชอบในทีมรอง ผมแนะนำให้ท่านรองสเปอร์ในราคาครึ่งควบลูก ถ้าหากจบเกมท่านแพ้1ลูกท่านจะเสียเพียงครึ่ง แต่ถ้าหากจบเกมผลออกมาเสมอ ท่านจะได้เต็มทันทีครับ